รถชนซ้อนกันหลายๆคัน หลายคนตั้งข้อสงสัยว่าใครต้องรับผิดชอบนะคะ ใช่คันสุดท้ายหรือเปล่านะ หรือจะเป็นรถต้นเหตุของการชนซ้อนกัน แล้วถ้าวันหนึ่งเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ขึ้นมาจริงๆค่ะ เราจะทำอย่างไร สมมุติว่าเราเป็นคันที่สอง แล้วขับรถประมาทไปชนรถคันที่หนึ่งที่อยู่ข้างหน้านะคะ เป็นเหตุให้รถคันอื่นชนต่อๆกันไปอีกนะคะ แบบนี้เราผิดเต็มๆค่ะ และจ่ายค่าเสียหายเต็มๆเช่นเดียวกันนะคะ แต่ถ้าเรามีประกันรถ ประกันจะช่วยจ่ายค่าเสียหายทั้งรถของคู่กรณี แล้วก็รถของเราค่ะ ยิ่งถ้าเป็นประกันชั้นหนึ่งด้วยแล้วนะคะ ยิ่งอุ่นใจด้วยเลยค่ะ เพราะความคุ้มครองความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะ จะประกันจะรับผิดชอบทั้งคู่กรณีและรถของเราเองค่ะ แต่สำหรับคนที่ทำประกันชั้นสองหรือประกันชั้นสามนะคะ ก็สบายใจได้ค่ะ อย่างน้อยๆ เราก็ไม่ต้องรับผิดชอบความเสียหายของรถคู่กรณีนะคะ เราเสียแค่ค่าซ่อมรถของรถเราเองค่ะ ด้วยรักและห่วงใยต่ายอินชัวร์เรือจ้างทีมศรีกรุงโบรกเกอร์ค่ะ